สวีรัตสวัสดีจ้าทุกๆคน พ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับพรอีกแล้วจ้า มาต่อจากคลิปก่อนหน้านั้นจ้าทุกคนเนี่ย ที่เฮาไปไหว้เชียงเม็ง ไหว้อาม่า แล้วก็สิไปต่อไหว้อากงเนาะจ้าเนาะ ทุกคนไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อจ้าเด้อ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือสุสานของคนจีนเด้อจ้าเด้อทุกคน พรมาแต่ละครั้งบ่ได้มาเวลานี้ทุกคน มาฮอดแต่เช้า เพราะว่าเฮาออกมาแต่ตี 3 ตี 4 นั่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาฮอดมันก็แดดฮ้อนอีแท้ๆ เพราะหยัง เฮาออกมาสวยจ้า เนื่องจากโควิดมันมาเยี่ยมมายามเฮาแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่จ้าทุกคน เฒ่าแก่เพิ่นก็สิเปลี่ยนมาสวยขึ้นอะ มาสายขึ้นอะ มาฮอดสวยก็บ่เป็นหยัง แต่มันเป็นจ้าทุกคน มันฮ้อนแดด ลมมีอยู่ อากาศก็ดีอยู่ แต่ว่ามันฮ้อนแดดเนาะ เดือนมีนาเมษานี่ก็ฮู้อยู่ว่ามันฮ้อนส่ำใดทุกคน ยิ่งเฮามาไหว้กลางแจ้ง แบบบ่มีต้นไม้ ที่หม่องเฮาไหว้สิฮ้อนส่ำใดทุกคน ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า อากาศก็ดีอยู่ดอก สถานที่ก็งาม บ่ได้เป็นตาย้านเลยจ้าทุกคน ไปเลยจ้า มาฮอดแล้วจ้าทุกคน อันนี้คือสุสานของอากงเด้อจ้าเด้อ ของอากงของเฒ่าแก่จ้า งามบ่ทุกคน สถานที่ก็งาม เบิ่งที่เพิ่น ลูกหลานเพิ่นจัดให้ เพิ่นซื้อดอกไม้ ดอกดาวเรือง ดอกเศรษฐี บ้านพรเอิ้นดอกเศรษฐี ที่ดอกแบบบานบ่ฮู้โรยบ่ บานอีหยังที่มันเป็นสีม่วงๆ นะทุกคน บ้านพรเอิ้นดอกเศรษฐี แต่ว่าบ้านพ่อแม่พี่น้องบ้านเพื่อนๆ บ่ฮู้ว่าเอิ้นหยัง บ่ฮู้เด้อ ก็คือที่ฮู้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือดอกดาวเรืองอะ ชัดขนาด อันนี้ก็คือลูกๆ หลานๆ เพิ่นเผากระดาษเงินกระดาษทองส่งไปให้อากงเนาะจ้าเนาะ ที่เห็นคุยโทรศัพท์ก็คือลุงที่เพิ่นฮักษาศาลสถานที่แห่งนี้ พรก็กินไอติมจ้าทุกคน เฒ่าแก่เลี้ยง จัดไปจ้ะ อากาศฮ้อนๆ จั่งซี้ เจอเย็นๆ หวานๆ มีแฮง ชื่นใจจ้ะ กินอย่างแซ่บเลยจ้ะ อากาศกะดี แต่ก็ยังฮ้อนอยู่ เพราะว่ามันอยู่กลางแจ้ง อยากกินกะถอดนี่บ่ได้ทุกคน ถอดหน้ากากบ่ได้ มันเกาะกับผมเนาะ ทุกคน นี่เลขบรรทัดที่เพิ่นจูดให้อากงเนาะจ้ะเนาะ ไหว้แล้วเฮาก็มาต่อห้องน้ำจ้ะ มาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาแวะไหว้ ไหว้เจ้าที่ที่เฮาไหว้ก่อนเข้าไปนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าพรบ่ได้ไหว้หม่องจุดนี้ ก็เลยต้องมาไหว้จุดนี้ สถานที่เพิ่นก็งาม อันนี้ก็ลูกๆหลานๆเพิ่นจ้ะ แล้วก็เฒ่าแก่พรใส่เสื้อสีชมพูนิดหน่อยอะจ้ะ ชมพูอ่อนๆอะจ้ะ ไปเข้าห้องน้ำจ้ะทุกคน ก็เลยมาถ่ายวิว แล้วก็ถ่ายสถานที่เพิ่นสะอาดสะอ้าน มีคนดูแลอย่างดีจ้ะทุกคน และพรก็สิไปเสี่ยงโชคเบิ่งก่อนจ้ะ ว่ามีเลขอิหยังให้ลุ้นให้เบิ่ง แล้วก็สนใจเลขหยัง ไปเบิ่งนำกันจ้ะทุกคน ไปซอยเพิ่นซื้อเนาะ ลูกนี่ลาวก็เป็นพิการ สิมาตัดต่อตอนออกมาจากสุสานเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางขาออกไป ที่เฮาเห็นอยู่ก็สิเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระเด้อจ้ะทุกคน อ่างเก็บน้ำเพิ่นใหญ่มาก ครั้งแรกที่พรมา พรก็บ่ฮู้หรอกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำ พรก็นึกว่าทะเล ไสได้ มันคืออ่างเก็บน้ำบางพระจ้ะทุกคน อ่างเก็บน้ำเพิ่นใหญ่ อากาศก็ดีจ้ะ เพียงแต่มันบ่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ เพราะว่าแถวที่คนขับรถเพิ่นขับไปนี่ มันบ่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ มีแต่ต้นไม้น้อย แต่คันขับไปแถวอ่างเก็บน้ำพุ้นก็คือสิมีอีกดอกทุกคน เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮามีหน้าที่นั่ง เฮาเห็นบรรยากาศดี แล้วก็เห็นสถานที่งาม เฮาก็เลยหยิบกล้องมาถ่าย ไปฝากไปต้อนทุกๆคนเนาะจ้าเนาะ บ่มีตึกเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อยู่แถวบางพระ ก็สิประมาณนี้จ้ะทุกคน ไปเบิ่งริมทางข้างทางเลยจ้า ว่าสวยงามส่ำใดเนาะ อันนี้คือจังหวัดชลบุรีจ้ะเด้อ ก็สิมุ่งหน้าไปกินข้าวจ้าทุกคน ไปร้านอาหาร บ่ฮู้ว่าร้านอาหารอิหยัง เฒ่าแก่เพิ่นพาไป เพิ่นเสิร์ชเบิ่งในกูเกิลจ้ะ ฮู้แต่ว่าร้านอาหารแซ่บหั้นนะ เพิ่นว่ามันแซ่บ มันโด่งมันดังหั้นนะ ก็เลยว่า หลังจากที่ไหว้แล้วก็เลยได้นัดได้เว้ากันได้คุยกันว่า ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารแถวอ่างศิลาเนาะ ฮู้แต่ว่าแถวอ่างศิลา จะเป็นร้านหยังบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามันร้านใหญ่ วิวงาม และอาหารอร่อย อาหารแซ่บนั่นนะ ก็เลยตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปร้านอาหารกันจ้ะ หิวพอดีจ้ะ นี่เฮาก็มาฮอดร้านอาหารเพิ่นเนาะ พรก็บ่ได้ไปเบิ่งว่าป้ายร้านอาหารคืออิหยัง หิวคือกันล่ะทุกคน ล่อซาลาเปาไปสองลูก ระหว่างที่ถ่ายรูปไปแล้วก็มือหนึ่งก็จับซาลาเปาหยำกินไป หมดไปสองลูก ลูกบักใหญ่จ้ะ ใส่หมูสับ มาฮอดร้านอาหารกะมันอิ่มแล้วเนาะ มันก็เลยตื่นตาตื่นใจของสวยของงาม บ่ได้ตื่นตาตื่นใจอาหารแซ่บๆ อาหารหรูๆ ดอกจ้าทุกคน เห็นบรรยากาศก็เลยถ่ายอีกจ้า เบิ่งที่ร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ชลบุรี ใหญ่ขนาดนี้ทุกคน เบิ่งแหม คิดว่าลูกน้องเด็กเสิร์ฟมันต้องเป็นร้อย บ่รวมพ่อครัวดอก มันร้านใหญ่อีหลีทุกคน อันนี้คืออยู่มุมเทิง ยังอีกเป็นชั้นเป็นล็อกลงมาอีกสองชั้นลงมานี่ทุกคน อันนี้ชั้นที่ 2 นี่เด้นี่ ชั้นที่ 1 บางอย่างเฮาย่างลงมานี่ก็มาต่อชั้นที่ 2 หาหม่องใดแบบบรรยากาศมันดี หม่องใดที่แบบโต๊ะมันใหญ่ สินั่งเบิดอยู่บ่ คนทั้งหมดเก้าคนนะ พรก็คิดว่าเพิ่นหาอีสัง หาอีสังนั่นนะ พอไปถามเพิ่นว่าหาที่นั่ง หาที่นั่งบ่ทันได้นะ ก็ย่างกลับคืนจ้ะทุกคน มีสิทธิ์เลือกเด้ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันเที่ยงนะทุกคน <laughs> ไปต่อเจ๊ว่า ไปต่อข้างหน้า ยังบ่ทันพอใจนั่นนะ สถานที่งามยังบ่พอใจหม่องนั่ง เพราะมันน้อยบ่ล่ะ มันนั่งได้บ่กี่คนนะ เห็นว่านั่งได้ประมาณสามคนสี่คนนั่นนะ แต่ว่าเฮามาเก้าคน ก็เลยต้องหาโต๊ะใหญ่ๆ ทุกคน ย่างต่อ ต้นมะพร้าวเขาเจ้าปลูกก็งามๆ เนาะ ที่คือสิแพงทุกคน เพราะว่าสถานที่มันแบบ มันเป็นทำเลดีเนี่ยนะ ติดกับทะเล ติดกับทะเล อันนี้ทะเลอิหยังวะ อยู่สะพานปลา สะพานปลาอ่างศิลาเนี่ยทุกคน เพิ่นมาเจอโต๊ะเลยทุกคน เพิ่นมาเจอโต๊ะอันใหญ่เลยเนี่ย ไปถามพนักงานเนาะ ไปถามเด็กเสิร์ฟเพิ่น โต๊ะนี้ได้บ่ว่าซั่น พนักงานตอบว่าบ่ได้ เพราะหยังว่าซั่น เขาจองไว้แล้วว่าซั่น โอ้ย เฮาก็เลยอด หม่องนี้วิวงามมากทุกคน เห็นบ่ ทะเลงามๆ เฮาก็หมดสิทธิ์ทุกคน บ่ได้นั่ง เพราะว่าเขาเจ้าจองไว้แล้ว มันมีสามแถวนี่ สามโต๊ะนี่จ้ะ บ่ได้จ้ะ เฮาก็บ๊ายบายจ้ะ ไปอีกข้างหน้าว่าซั่น ข้างหน้ามันก็ใหญ่บ่ว่าซั่น มันก็บ่ค่อยใหญ่ แต่หม่องนี้ทำเลดีกว่าจ้ะทุกคน แต่ว่าเขาจองไว้แล้ว เฮาก็เสียใจนิดๆ ว่าซั่น <laughs> ถามลูกสาวเจ๊ว่า เสียใจนิดๆ บ่เป็นหยัง หาใหม่ เพราะว่าหม่องนั่งมันหลายขนาดทุกคน เฮามีสิทธิ์เลือกหั้นนะ ทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศดูแม่นแหม ลงมาอีกจ้ะว่ามันจักชั้นทุกคน เบิ่งแหม หากถามว่าตอนเที่ยงลูกค้าหลายบ่ ทุกคน เฮามานี่ตอน 9 โมงนะ บ่ทันเที่ยงนะ ถ้าเที่ยงนี่เต็มแท้นี่ เพราะว่าอากาศดีขนาด สถานที่เขางามขนาดนี้ ทำเลเขาดีขนาดนี้ทุกคน อันนี้เจ้านายก็ได้แล้วจ้ะ ได้ที่แล้วจ้ะ เพิ่นให้พรนั่งหัวโต๊ะ เพิ่นว่า ไผนั่งหัวโต๊ะให้จ่ายเงิน พรก็เลยว่า โอ้ย ฉะนั้นพรขออนุญาตยืนเด้อ พรบ่นั่งว่าซั่น <laughs> ถามกระเป๋า กระเป๋าบ่ตอบ พรบ่มีสิทธิ์ พรก็เลยต้องบอกว่า ให้เพิ่นสั่งอาหารถ่าโลด เดี๋ยวพรสิไปหาถ่ายบรรยากาศ ทุกคน คลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ จั่งใดกะกราบสวัสดีสบายดีจ้า ติดตามคลิปใหม่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพรสิลงต่อไปจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีสบายดีเด้อจ้าเด้อ